สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วนี่ครับพี่น้องปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีพี่น้องบ่าวตุ้ยมาฮอดตั้งแต่สองทุ่มพี่น้องสลบสไลนี่ครับพี่น้อง มาช้าแต่มานะเนาะจังไดก็จะทีมอย่าป้ากันเด้อเมื่อวานในบริษัทคลิปเพราะว่าเดินตั้งนี่พี่น้องสถานที่กว้างมากกว้างขวางครับพี่น้องพอกำนันคุยกับพ่อกำนันเมื่อกี้พี่น้องว่าเลิกดึกอย่างน้อยเลยอย่างน้อยเลยตีหนึ่งพี่น้องฮะเขาบอกว่าด้านหน้าไหมอ่ะตรงข้ามนน
ร้านนี้ไหม
ลองถามดูไหมตรงนี้ก็ด้านหน้าเสียตังค์หรือเปล่าไม่รู้นี่ครับพี่น้องเลิกดึกเป็นว่าพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเจอกันแน่นอนนี่เนาะส่วนที่มาเอสดีเขามาหอดประมาณตีตีสี่ตีห้าเพิ่นมาพี่น้องมาหอดปั๊บเพิ่นก็พักประมาณสองสามชั่วโมงเพื่อทีมงานเพิ่นสิมาครบเพิ่นก็เพิ่งมาตั้งประมาณสักช่วงสิบเอ็ดโมงเนี่ยนี่ครับพี่น้องสุดยอดพอกำนันแกะเพิ่นมาคุ้มเองเลยมาเบิ่งเองพี่น้องงานของกำนันแกะพี่น้องคืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรถของน้ำของน้ำของท่าที่อยู่ทั้งหน้าพี่น้องเอามองจอดรถจอดลาบห่วยว่ามันเป็นรอยไล่พุ่นละนี่ครับสถานที่สุดยอดเลยครับที่เพชรเนี่ยตรงยกความดีความสอบให้หัวหน้าเพิ่นพี่น้อง พี เอส ดี เนาะนี่เอาเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งทีมงานเอาพากันอยู่จังไดนอนจังไดกินจังไดบัดนี้นี่อู้ฮ้อนฮ้อนคักพี่น้องลมแต่เป็นลมฮ้อนนี่ครับพี่น้องไปที่กลางไก่จะเสร็จแล้วฮ้อนคักฮ้อนแน่นี่นะครับนอนอยู่ใต้รถใต้ล่าแหละพี่น้องแต่ละคนเป็นธรรมดาของชีวิตหมอลำพี่น้องโชคดีมีร้านข้าวร้านน้ำทั้งหน้าคือจังไข่แน่เนาะนี่จังใดก็จะลืมมาเป็นกำลังใจทีมงานสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นี่ พอกำนันเราลงทุน หลายตังค์แล้ววะ เรื่องงานนี้โดยเฉพาะเลยครับนี่ เอาดินมาลง ปรับที่ปรับทางพี่น้องเบิ่งเอา นี่ กว้างพี่น้องกว้างกว้างขวางดีสถานที่ นี่ครับพี่น้อง เราปรับทางเข่าทางยังไงพี่น้องเอา นี่ นี่ครับโอ้กว้างขวางครับพี่น้องเอ้ย นี่รถสังกะสีก็มาแล้ว บางส่วนเขากับ พากันไปนอนใส่นอกป่ะนี่เดี๋ยวผมแอดมินโอ้บ่เป็นแอดมินเดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิพาพี่น้องไปเบิ่งโอ้ยหลงสาว เดี๋ยวแอดมินเดี๋ยวบ่าวตุ้ยอยู่ นี่ครับ อู้เห็นพี่น้องคน จอดอยู่พูนพูน พูนครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง จังไดครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ปากทางเข้าบ้านเก่าพันทองพี่น้อง มีไหม มีห้องน้ำไหม โจ้ โจ้มีห้องน้ำไหมโจ้ อ๋อ อู้ยพี่น้องบางส่วนนี่ไปนอนนี่พูดพูด มาห่อนแต่พี่น้อง นี่ครับ บางจอดรถจอดล่าเพิ่นนี่พี่น้องเซเบิ้งนี่ หลายทางอยู่พูดงานเราฟังพี่เนาะนี่ คุณใดก็มาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ชลบุรีชลบุรี ปากทางเข้า บ้านเก่าพานทองนะพี่น้องนิคมโซนนิคมเพิ่นละพี่น้อง นี่ ห่อนคักห่อนแน่ ส่วนที่งานบางส่วนกับมานอนฟังพี่พี่น้องโชคดีมันมีบางอัน บางเต้นล่างเต้นหยังอยู่ พอได้อยู่ได้เศร้าได้ลบแดดลบหยังนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องชีวิตหมอลำ มันเลือกบ่ได้มันอันหยังบ่ได้พี่น้อง เขาก็อยู่แบบ บ่ต้องคิดหยังหลาย อืม เออครับพี่น้อง อ่ะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องคลิปหน้าในคอนไว้ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่อง บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องส่วนบางส่วนมานอนกันนี่พี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจที่ปากทางเข้าบ้านเก่าพานทองนะพี่น้องเนาะ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี บัตรคืนนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เป็นวันเลิก ตีสี่เพิ่นหน่อย เป็นวันเลิกตีสี่ส้นแต่หากแต่ยังบ่สั้นเสือพี่น้องอย่างน้อยมีขั้นต่ำน่ะตีหนึ่งตีสองพี่น้อง
ว่าเบื้องต้นเบื้องต้น
แม่นเพ่ฮอตดี้สวัสดีครับมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับ
หาลีอยู่ไส
พี่ที่
โอ
ห่างจากนี่ประมาณสิบโลพุ่นล่ะมันมีห้องอาบน้ำมี
้ โอ้
ซูเปอร์มาร์เก็ตเบิดคืนน่ะนะก็เลยอยู่หั้น
อืม อืมมันบ่มีวางอยู่ทั้งพุ่นน่ะ
นี่มันร้อนก็นี่แหละเราได้มาอาศัยอยู่หั้น
ที่ว่าโชคดีนะ
แม่นครับ
มาเจอรีสอร์ท
ใครอยู่ แม่นคือว่าร่มก็เย็นดีอยู่แหมลมเย็นดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้
เนาะ ใครดอกไปฮอดดีประสบการณ์เพิ่นหลาย บ่ต่ำกว่าสี่สิบปีใครดอกอยู่
โอ้ เอาซาวก็พอแล้วอ้ายซาวก็พอแล้ว
อ่ะจังได๋ก็ สู้ๆไปฮอดดีนี่ครับพี่น้องเป็นกำลังใจกันพี่น้องมาเลยพี่น้องหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
นี่แหละครับ นี่ล่ะมื้อแลงครับเบิ่งนำกัน
แม่น เต็มวง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ